ดีกว่านี้ไปไปทำอะไรมาวิจัยมา มันต้องไม่มีข้อติดิ สวัสดีครับ Go Around นะครับ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เนื่องจากว่าได้ของเล่นมาใหม่นะครับรอคอยมานานมากๆแล้วนะฮะทีนี้ของผมสั่งไปตั้งแต่เมื่อช่วงประมาณสิ้นปีเนี่ย แต่ว่าของมันเพิ่งถึงนะฮะ เนื่องจากว่ามันมาจากต่างประเทศ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่า คิดว่าจะได้ใช้ภายในสิ้นปีนะครับ แต่ว่าก็ก็ไม่ได้แหละก็ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็อย่างน้อยก็ยังดีที่มันมา ตอนแรกคิดอยู่แล้วว่าสงสัยเสียเงินฟรีๆแน่เลยนะครับ เนื่องจากว่าเลข tracking ก็อัพไม่อัปเดตนะฮะ โอ้ อุปสรรคเยอะมากๆเลยนะ กว่าจะได้เจ้านี่มา ก็ต้องบอกว่าเลือดตาแทบกระเด็นเลยทีเดียวนะครับ รอเขามานานมากนะครับ วันนี้มาถึงแล้วกับเจ้านี่ Ulanzi ครับ ดับเบิลยู แอล ขีดหนึ่งฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้กล้องที่เป็น Compact นะครับ เช่นเจ้า อาร์ เอ็กซ์ ร้อย Mark เซเว่น อย่างของผมที่ผมใช้นะฮะ จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ร้อย Mark เซเว่น แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ ร้อย เอ่อ Mark สี่ Mark ห้า Mark หก ประมาณนี้นะฮะ Sony ซี วี วัน อ่า ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ เจ้า Canon จี เจ็ด เอ็กซ์ Mark สาม อ่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้กล้อง รุ่นดังที่ผมว่าไปเมื่อข้างต้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไอ้เจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มันสามารถใช้ได้นะครับ กับเจ้ากล้อง Compact แบบนี้นะฮะ ผมเนี่ยเคยใช้เจ้า Canon จี เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ Mark สาม นะฮะ ตอนซื้อมาตอนเขาออกใหม่ๆเลย ตั้งแต่ที่เขาเริ่มมีปัญหาเรื่องของ ไม่ track ใบหน้าไม่ track อะไรบ้างล่ะ คือช่วงนั้นมันเฟิร์มแวร์เขาจะเออๆหน่อยนะครับ ทำให้คือตอนนั้นน่ะรู้สึกแบบเสีย self ไปเลยนะกับ Canon นะคือไม่นึกว่าค่ายใหญ่ๆระดับนี้จะทำกล้องออกมาโดยที่เหมือนเขายังไม่ ไม่ไม่พร้อมดีกว่า ไม่ไม่ไม่พร้อม คือไม่เช็คสินค้าไม่เช็คเฟิร์มแวร์เขาก่อนนะก็คือรีบส่งเขาออกมาในตลาด ก่อน เอ่อแล้วก็ ปัญหาที่ผมเจออีกตัวหนึ่งก็คือเครื่องเขา overheat ก็คือเหมือนถ่ายถ่ายไปอย่างเงี้ยคือถ้ากล้องมันร้อนเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะตัดการทำงานทันที ซึ่งกว่าที่เราจะรอให้กล้องเนี่ยมันกลับมาพร้อมที่จะถ่ายบันทึกคลิปได้อีกครั้งเนี่ยมันใช้เวลาฮะ มันเหมือนกับทิ้งคือเราถ่ายถ่ายอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันคาอยู่อย่างเงี้ยมันไม่สามารถจะทำอะไรต่อได้นะก็อันนั้นค่อนข้างหงุดหงิดใจมากๆเลยเดี๋ยวคอยกันเป็นชั่วโมงอ่ะกว่ากล้องจะเย็นนะฮะเอา มือปัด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 พัดให้มันเย็นมันก็ไม่เย็นสักทีนะครับก็ทิ้งเขาไว้อะชั่วโมงหนึ่งนิดๆแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาถ่ายได้แล้วเดี๋ยวมันก็ตัดอีก <coughs> สำหรับ จี เจ็ด เอ็กซ์ Mark สาม มันเป็นอย่างนั้นนะฮะไม่รู้ว่าตอนนี้มัน แก้ไขไปเป็นระดับไหนแล้วแต่ว่าเจ้า อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เจ็ด นะครับมันไม่เป็นเช่นนั้นนะฮะตรงกันข้าม ระบบ tracking ฉลาดมากครับเรียกว่าจับตาได้ ดูติดหนึบอะยิ่งกว่าแม่เหล็กอีกละฮะแล้วก็ระบบเรื่องของความร้อนเนี่ยเขาจัดการความร้อนได้ดีพอสมควรเลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ตัดนะฮะอัตราการตัดของตัวกล้องเนี่ย ค่อนข้างต่ำละกันผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ตัดนะฮะแล้วก็ข้อดีอีกหลายๆข้อนะฮะที่เจ้าเนี่ยสู้ หลายๆค่ายได้สบายเลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าประทับใจกับเขานะฮะก็เขาไปกับผมหลายงานแล้วล่ะเจ้าตัวนี้นะฮะเพียงแต่ว่าข้อเดียวที่ผมรู้สึกหงุดหงิดใจนั่นก็คือความกว้างเขาเนี่ยจะยืนระยะนะฮะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลแล้วก็ไปจบอยู่ที่ สองร้อย มิลมันก็เลยทำให้ช่วงกว้างของมันเนี่ยไม่สามารถกว้างมากพอที่เหมือนกับจะเก็บ วิวหรือเวลาเราอยากไปถ่ายภาพวิวภาพทิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ยมันเก็บได้ไม่มากพอนะครับเป็นปัญหาข้อเดียวที่ผมรู้สึกว่ามันหงุดหงิดใจอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนมาแก้ปัญหาได้นะครับกับเจ้านี่ อืมพอดีผมไปเห็น <coughs> เจ้า พอดีผมไปเห็นเจ้า เว็บไซต์นะฮะของเจ้า Ulanzi เนี่ยฮะบริษัทเป็นผู้ผลิตนะฮะอุปกรณ์พวก gadget ต่างๆของกล้องมือถืออะไรต่างๆเนี่ยเขาออกตัวนี้มานะฮะคือ ดับเบิลยู แอล หนึ่ง นะครับเป็นอะแดปเตอร์ที่เขาเอาไว้ต่อนะครับหมุน ผ่านทางหน้าหน้า กับหน้ากระบอกเลนส์นะตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเหมือนเป็นอะแดปเตอร์สวมลงไปนะครับเพื่อที่จะให้มุมกว้างเขาน่ะได้กว้างมากๆก็สเปคเขาเนี่ยต้องบอกว่าเขากว้างได้ถึง สิบแปด มิลนะฮะแล้วก็เขาสามารถที่เป็นเลนส์ macro อ่ะ ที่เอาไว้จ่อถ่ายพวกแมลงใบไม้อะไรอย่างเงี้ยที่ต้องการภาพมุมแปลกๆที่เอากล้องไปจ่อติดได้เลยนะครับถ่ายพระเครื่องอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะเขาซูมได้ประมาณที่ สิบเอ็กซ์ นะฮะที่ระยะ ซูมที่ สองร้อย มิลนะครับก็คือเราต้องเลื่อน เจ้าตัวเนี้ยไป ไปอยู่ที่ สองร้อย มิลแบบนี้แล้วก็ใส่อะแดปเตอร์สำหรับปัญหาที่ประสบพบเจอนะครับกับตัวเองเลยก็คืออ่าต้องบอกว่าระยะมุมกว้างของเขาที่เวลาเราจะไปถ่ายนะฮะพวกทิวทัศน์สถาปัตยกรรมหรือแม้แต่เราต้องการเก็บภาพกว้างๆเนี่ยเจ้าตัว ไอ ร้อย Mark เซเว่น ตัวเนี้ยมันเหมือนจะไม่ตอบโจทย์นะฮะรวมถึงเวลาเราถ่าย vlog ด้วยนะฮะเช่น อ่าเราเอากล้องขึ้นมาแล้วเราถ่ายแบบ ให้เห็นตัวเราอย่างเงี้ยนะฮะคือไปเที่ยวคนเดียวแล้วเราอยากจะเก็บบรรยากาศข้างหลังถ่ายตัวเราติดวิวข้างหลังอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยเปื่อยนะฮะมันต้องยืดแบบ อย่างนี้เลยละครับระยะแบบสุดแขนคือถ้ากูมีถ้ากูมีแขนยาวไปได้อีกกูก็จะยืดไปอีกอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเก็บ ภาพได้ทั้งหมดนะซึ่ง มันลำบากอะเราก็เหมือนกับ เมื่อยมากเลยฮะก็คือเวลาเราถือบล็อกเนี่ยระยะที่เราถือแล้วเรารู้สึกโอเคอะคือระยะประมาณเนี้ยประมาณแบบให้มันมีระยะยืดงอให้ได้หน่อยอย่างเงี้ยครับมันจะรู้สึกสบายแต่ถ้าแบบเอาระยะเนี้ยแบบโอ้โหพี่วันนี้ผมมา รีวิวสถานที่อย่างนี้แล้วคนข้างนอกเขาจะดูเรายังไงฮะ ยังกับคนบ้าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ารู้สึกขัดใจอย่างเดียวนะก็คือระยะมุมกว้างของเขาซึ่งเขากว้างไม่ได้มากอะเราก็รู้สึกแบบเออมันมีตัวไหนบ้างว่าที่แบบ มันจะพอช่วยตอบโจทย์บ้างไหมพอดีก็มาเห็นตัวนี้พอดีเลยฮะเนี่ย จาก Ulanzi นะฮะเป็นบริษัทที่เขาผลิตพวกแกดเจิตอยู่แล้วแล้วก็อุปกรณ์กล้องต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ย ก็เลยลองซื้อมานะฮะสนใจก็เลยลองซื้อมาเดี๋ยวจะมาดูกันว่าระยะเขาเป็นยังไงบ้างราคาพันกว่าบาทตอนที่ผมซื้อจะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับโดยประมาณนะจากจาก Lazada อ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท อ่ากับแกดเจิตแบบนี้นะฮะหน้าตาแบบนี้นะฮะมันจะดีไหมอ่ะนะเปิดกล่องออกมานะครับก็จะเจอกับผ้าเช็ดเลนผ้าเช็ดเลนนะครับเดี๋ยวหงายนี่ไว้ก่อน ผ้าเช็ดเลนแล้วก็ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ มันจะเป็นอะแดปเตอร์ที่ ที่เอาไว้แปะกับ กระบอกเลนส์นะครับของเจ้าเนี่ยอ่าพอดีอันนี้ผมติดติดฟิลเตอร์นะครับซึ่งมันมีอะแดปเตอร์ตัวนี้อยู่แล้วล่ะมันก็จะเป็นเกลียวๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนี่ย เป็นเป็นเกลียวๆแบบนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย ต้องยืดเลนส์ใช่ไหมมันถึงจะเห็นอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นแป้นอย่างเงี้ยนะครับอ่ากลมๆแป้นกลมๆแบบเนี้ย นะครับเพื่อที่เราจะเอาไอ้ตัวฟิลเตอร์อะไรก็แล้วแต่หมุนหมุนประกอบเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับได้อ่าซึ่งทางผู้ผลิตเขาก็แถมมาให้ด้วยนะครับเป็นชิ้นแบบนี้แล้วก็มีกาว สาม เอ็ม น่ารักน่ารักอยู่แบบนี้นะฮะเนี่ยกาว สาม เอ็ม แบบนี้ อยู่ด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะลอกเอากาวออกนะฮะแล้วก็แปะลงไปให้เหมือนของผมแบบนี้นี่แหละนะครับพอมันแปะออกมาแล้วก็จะหน้าตาแบบเนี้ยแบบนี้นะครับ อาจจะลดความหล่อของตัวกล้องไปบ้างนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องแลกกันมานะเพราะว่า เจ้า อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เจ็ด เนี่ยเขาไม่มี เอ็น ดี filter นะครับ เอ็น ดี filter ก็คือเป็นตัวกรองแสงเหมือนเราใส่แว่นตาดำนะฮะก็เวลาเราใส่เวลาที่เราใส่แว่นตาดำแล้วเรามองภาพเนี่ยมันก็จะเคลียร์ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอืมประมาณนี้นะ ไม่ขออธิบายลึกแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะงงกันก็ มันไม่มี เอ็น ดี filter ข้อแรกก่อน พอไม่มี N พอมันไม่มี เอ็น ดี filter เนี่ยเราก็เลยจำเป็นจะต้องซื้อเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มาแปะเพื่อที่จะหาซื้อ เอ็น ดี filter นะครับมืดๆแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับอ่ะมาเพื่อที่จะครอบหน้าเลนส์เขานะครับช่วยเขาให้เขามองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาเราไปถ่ายพวกท้องฟ้าหรืองานกลางแจ้งต่างๆนะครับประมาณนี้ ในกล่องก็จะมีตัวฝาปิดมาให้ด้วยนะครับพร้อมสับเลยก็ไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะฮะก็แถมมาให้เรียบร้อยแล้วเจ้าตัวฝาปิดก็จะเป็นพลาสติก อ่านี่แหละครับเห็นไหมเป็นเกรดพลาสติกประมาณนี้นะนะฮะ ตรงนี้มีรูร้อยเชือกมาให้ด้วยนะครับถัดมาก็จะเป็นมีสติกเกอร์ที่เป็น สาม เอ็ม เหมือนกันนะครับ เหมือนเป็น spare ให้นะครับเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับเป็นสติกเกอร์ให้ที่เอาไว้แปะกับเจ้าตัว adapter ring ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะแปะกับกระบอกเลนส์นะฮะแถมมาให้ทั้งหมด สองชิ้นเผื่อเราเปลี่ยนกล้องด้วยนะครับเราก็จะสามารถเอาเจ้าตัวสติกเกอร์ตัวนี้ไปแปะได้กับ กล้องตัวอื่นของเราที่มี ระยะของเจ้าตัว diameter เท่ากันก็สามารถใช้งานได้ร่วมกันได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงพระเอกของเรานะครับนั่นคือเจ้านี่นะ เห็นไหม อะแดปเตอร์นะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่า wide angle macro นะครับห้าสิบสองมิลนะฮะเป็นงานสกรีนนะครับสกรีนบนพื้นผิวโลหะเลย วัสดุเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็น ซี เอ็น ซี นะฮะ material เลยเพราะว่าน้ำหนักของเจ้าตัวชิ้น เหล็กเนี่ยกับชิ้นเลนเนี่ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ชิ้นเลนเขาก็จะมีตัว ฝาปิดท้ายนะครับเป็นแบบนี้ ฝาปิดท้ายนะครับมาให้ด้วยก็สามารถหมุนแกะออกมาได้นะครับอันนี้ฝาปิดท้ายแล้วก็ตัวเขาก็จะแยกเป็นสองส่วนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นส่วนบนกับส่วนล่างแบบนี้นะครับส่วนนี้ตรงที่มือขวาที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นจะเป็น เลนส์ wide นะครับเป็นระยะ wide ส่วนเจ้าซ้ายมือตรงเนี้ยอันนี้จะเป็น มาโครนะครับซึ่งเวลาเพื่อนๆใช้งานก็สามารถแยกออกมาใช้งานได้สองอันนะครับจะใช้ wide ก็เอาเหลือแค่ใส่ตัวนี้เข้าไปจะใช้มาโครก็ถอด wide ออกนะครับเหลือเจ้าตัวมาโครตัวนี้ไว้ตัวเดียวนะครับที่กระบอกเลนส์นะครับ เดี๋ยวผมลองประกอบเข้าไปกับเจ้าตัวหน้าเลนส์ นะฮะเนี่ยตรงนี้พอเราลอกสติกเกอร์แปะออกไปแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเขี้ยวเกลียวนะครับ อยู่ตรงด้านหน้าของตัวเลนส์ตรงนี้ นะฮะแล้วก็เราก็เอาอะแดปเตอร์ตัวนี้หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปแบบนี้ นะครับแบบนี้ก็จบครับแค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วฮะ จะสังเกตว่า ระยะที่เขายื่นออกมาเนี่ยก็เนี่ยหนึ่งนิ้วพอดีเลยนะครับหนึ่งนิ้วพอดีเป๊ะๆเลยนะฮะ สำหรับชิ้นแก้วด้านหน้าเนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เวลาเราจับถือเนี่ยมันเหมือนมันจะ เทน้ำหนักไปข้างหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าภาพถ่ายนะครับที่ถ่ายได้จากเจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้แล้วก็งานวิดีโอที่ถ่ายจากอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปไปดูกัน
หลังจากที่เราใส่อะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นภาพที่ผมไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะฮะ ก็คือถ่ายปั๊บก็ลงปุ๊บเลยนะครับ ใช้เป็นโหมด auto ในการถ่ายภาพนะครับ ก็จะสังเกตว่ามันจะติดขอบดำนะครับ ทั้งด้านบนนะครับ มุมบนอย่างเดียวนะครับ ด้านล่างจะไม่เกิดเลยนะฮะ อันนี้เป็น โหมด photo นะครับ ระยะถ่ายอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลนะครับ ก็จะสังเกตว่าความคมชัดนะครับ ก็จะเกิดเฉพาะในส่วนของตรงกลาง ซึ่งก็เป็นปกติของตัวเลนส์วายอยู่แล้วนะฮะ ส่วนซ้ายขวาเนี่ยก็จะเบลอๆหน่อยนะฮะ จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้เราก็ถอดอะแดปเตอร์ wide ออกนะครับ เหลือแต่ macro ก็ถ่ายอยู่ที่ระยะ ยี่สิบสี่ มิลก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้ใช้ระยะนะครับของตัวกระบอกเลนส์ที่ สองร้อย มิลนะครับ แล้วก็จะได้ภาพแบบนี้เลยนะฮะ ก็เป็นระยะซูม สิบเอ็กซ์ ตามที่เขาได้มีการแจ้งไว้ตามสเปคของตัวอะแดปเตอร์ครับ ส่วนนี้จะเป็นงานวิดีโอนะครับ ก่อนที่มีการใส่อะแดปเตอร์ไปนะครับ ก็จะเป็นระยะปกติของกระบอกเลนส์ของเจ้า อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เซเว่น ครับ หลังจากที่ใส่อะแดปเตอร์ไปนะครับ ก็จะได้ระยะ wide เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบแปด มิลนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นระยะที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ป่องจนเกินไปนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับของตัว background ด้านหลังได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ สำหรับขอบทั้งสี่มุมก็ไม่ได้มีการบิดเบี้ยวแต่อย่างใดนะครับ ก็ถือว่าคุณภาพใช้งานได้ครับ สำหรับปัญหาขอบดำนะครับ ก็จะเป็นเฉพาะในโหมดของตัวภาพถ่ายอย่างเดียวนะครับ ถ้าในโหมดของวิดีโอเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปปรับได้ที่ Steady Shot นะครับ หรือว่าการสั่นให้เลือกเป็นว่องไวนะครับ หรือเป็น Active อัจฉริยะก็ได้นะครับ ซึ่งตัวกล้องจะทำการ crop ในส่วนของตัวขอบนะครับ เพื่อชดเชยการสั่นให้สำหรับกล้องนั่นเองนะครับ ก็ขอบดำก็จะหายไปครับ
มาพูดถึงข้อดีก่อนแล้วกันนะครับ ข้อดีหลังจากที่ใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า มันได้ระยะกว้างเพิ่มขึ้นมาจากเดิมที่ ยี่สิบสี่ มิลใช่ไหมครับ ที่ระยะ สิบแปด มิลเนี่ยมันเป็นระยะวายที่มันก็ไม่ได้วายมากจนทำให้พื้นผิววัตถุหรือสิ่งที่เราต้องการสื่อสารน่ะมันบิดเบี้ยวไปเกินกว่าความเป็นจริงที่มันควรจะเป็น หรือเราสามารถจะเอามาแต่งต่อได้ใน Lightroom นะครับ ใน Photoshop ต่อได้แหละ คุณภาพเขาเนี่ยไม่ได้ด้อยนะฮะ เนื่องจากว่าเจ้าชิ้นเลนส์ด้านหน้าเนี่ยก็เขาผลิตนะฮะมาจาก บริษัทนะครับชื่อสกอตเยอรมันเป็นแบรนด์ผู้ผลิตนะครับสัญชาติเยอรมันผลิตพวกชิ้นแก้วชิ้นเลนส์ต่างๆนะครับเป็น โอ อี เอ็ม ให้กับหลายๆแบรนด์มาแล้วนะครับสำหรับซัพพลายเออร์รายนี้ก็ต้องบอกว่า มันไม่ได้ไก่กาอาราเล่ขนาดนั้นนะฮะมันใช้งานได้ กึ่งเกือบเกือบจะจริงจังเลยแหละฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าซื้อเจ้าตัว กล้อง compact แบบนี้มาเป็นกล้องสำรองเพื่อที่จะ เอ่อเผื่อไว้เนาะเราอยากจะถือกล้องหลายตัวบางตัวแบบเหมือนกับกล้องหลักเราติดเลนส์ระยะ เอ่อ เอฟ หนึ่งจุดแปด ไปแล้วแบบอยากได้หน้าชัดหลังเบลอแบบหนักๆไปแล้วแล้ว เอ่ออยากจะถ่ายวายเราก็ไม่อยากเปลี่ยนเลนส์อะไรเงี้ยเราพกกล้องไว้สองตัวนะครับอีกตัวนึงก็ติดอะแดปเตอร์ตัวนี้ไว้ซะอีกตัวนึงก็เป็นกล้อง หลักของเพื่อนๆไปนะครับถือไปคู่กันอะไรเงี้ยซึ่งน้ำหนักไอเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบเป็นภาระอะไรมากนึกออกใช่ไหมครับมันสามารถที่จะถือควบคู่กับกล้องหลักไปได้แหละแล้วก็ อยากถ่ายวายก็ยกไอเนี่ยขึ้นมา ยิงเลยครับเพราะว่า สำหรับเพื่อนๆที่เล่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เซเว่น เนี่ยรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าคุณภาพภาพมันโอเคแหละมันสู้กล้องใหญ่ได้เลยนะครับเนื่องจากว่าเทคโนโลยีเขาเนี่ยมัน advance มากๆมันคือ เอ เก้า ในระบบย่อส่วนเห็นใครๆเขาว่ากันนะครับนั่นก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเลือกใช้เจ้า อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เซเว่น ด้วยเช่นกันนะครับได้ของแถมมาอีกหนึ่งนั่นก็คือระยะ macro ครับ ระยะ macro เนี่ยเพียงแค่เราถอดตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นช่วง wide ด้านหน้าออกนะครับเราก็จะเหลือระยะ macro ให้ได้อยู่ประมาณนี้ยืดกล้องออกมาก็เนี่ยจิ๋วๆแบบนี้นะครับเนี่ยสามารถถ่ายเจาะได้เลยนะครับถ่ายเจาะแบบใบไม้แมลงนะครับอะไรต่างๆที่เราอยากเก็บรายละเอียดใกล้ๆนะครับผมเจ้าตัวนี้ ตอบโจทย์ครับน้ำหนักก็อยู่ประมาณนี้
โอเค ตอนนี้ผม set zero ไว้นะครับ ชั่ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กรัมครับ
นะครับ ด้วยคุณภาพราคาเนี่ยประกอบกันก็ถือว่าเป็นข้อดีที่เราสามารถยอมรับได้นะครับในราคาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับนับตั้งแต่วันที่ผมซื้อเข้ามาใช้งานนะฮะแต่ข้อเสียข้อหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยนั่นก็คือข้อเสียที่ผมไม่ชอบเลยคือเขาติดขอบดำนิดๆนะฮะทางมุมซ้ายและมุมขวาของภาพด้านล่างไม่ไม่เป็นนะครับเป็นเฉพาะด้านบนสองข้างเท่านั้นเองที่มันเป็นข้อเสียข้อเดียวที่รู้สึกว่า มันน่าจะได้มากกว่านี้คือแหม ไหนๆก็คุณก็ทำมาเพื่อไอ้กล้องแบบนี้แล้วเนาะก็ ไปวิจัยพัฒนามายังไงให้มันติดขอบดำได้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ หงุดหงิดนิดๆเหมือนกันนะครับ นี่คือข้อหนึ่งที่รู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่านี้ ดีกว่านี้อีกนิดนึงนะ ดีกว่านี้กว่าดีกว่านี้อีกนิดนึงแกจะ perfect มากเลยแกรู้ตัวไหมเนี่ยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ อาร์ เอ็กซ์ ร้อย Mark สี่ห้าหกเจ็ด นะฮะ จี เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ Canon จี เจ็ด เอ็กซ์ Mark สาม Sony ซี วี วัน นะครับ ก็สามารถจะซื้อมาใช้งานได้เลยครับ อย่าไปคิดมาก มันไม่ใช่เป็นปัญหานะครับ เป็นภาพนิ่งที่เป็นขอบดำก็ crop เอานะฮะ crop เอาก็ตัดขอบไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นละ เท่าที่ลองเล่นมานะครับ ก็ถือได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแหละ ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทเนี่ยนะฮะ เล็กเบากระทัดรัดแบบนี้นะฮะ ซื้อเถอะแล้วคุณจะไม่ผิดหวังครับ สำหรับวันนี้นะครับ Go Round ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอา gadget ตัวไหนนะฮะมารีวิวกันอีก เดี๋ยวติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ